ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเราถึงเครื่องหมายของวันสิ้นโลกนะครับว่ามีอะไรบ้างสิ่งที่เป็นเครื่องหมายเล็กนะครับหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนะมินอัชรอติสซาอะห์ อัยยุรฟะอัลอิลมุวะยัสบุตันญะฮลุ วะยุชรบัลคัมรุ วะยัซฮะรัซซินานะครับ หนึ่งในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ล่วงหน้าก็คือเกิดขึ้นก่อนที่วันอวสานโลกจะมาถึงก็คือเกิดขึ้น ที่เป็นเครื่องหมายต่างๆที่เป็นเครื่องหมายเล็กก็เรียกว่าสัญญาณต่างๆที่บ่งชี้ถึงว่าวันเกียรติวันสิ้นโลกนั้นวันอวสานโลกนั้นเข้าใกล้มาแล้วนะครับประการที่หนึ่งความรู้จะถูกเอาไปนั่นหมายถึงว่าบรรดาคนรู้ต่างหลายนั้นจะ ตายไปทีละคนสองคนสามคนนะครับและก็ประการที่สองหมายถึงว่าความโง่เขลา ก็จะมีขึ้นอย่างมากมายจะยึดเอาผู้นำที่ไม่มีความรู้นะครับคนที่มีอำนาจนะครับแต่ไม่มีความรู้จะมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการดื่มเหล้าสิ่งมึนเมาต่างๆมากมายและจะมีการผิดประเวณีกันอย่างแพร่หลายนะครับพี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้มันได้เกิดขึ้นหมดแล้วนะครับผู้รู้มากมายที่จากโลกนี้ไป ความโง่เขลามากมายผู้คนละทิ้ง ไม่ได้สนใจในสิ่งที่เป็นเรื่องราวของศาสนาละทิ้งหลักการศาสนามีการดื่มเหล้าสิ่งมึนเมาต่างๆมากมาย นะครับและก็การกระทำซีนาการผิดประเวณี เห็นเป็นเรื่องธรรมดานะครับนี่เป็นการบ่งชี้ว่าวันกิยามะฮ์นั้น กำลังเข้าใกล้มาแล้ว